สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาในคลิปนี้นะคะคลิปเด็ดๆนะดูดวงโชคลาภนะคะสิบสองราศีนะคะประจำงวดที่สิบหกนะคะ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องทั้งสิบสองราศีบ้าง มาดูพี่น้องชาวราศี กรกฎบ้างนะคะสำหรับพี่น้องชาวราศีกรกฎนั้นในงวดที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้พี่น้องมีโอกาสที่จะถูกรางวัลหรือเปล่าได้รางวัลใหญ่ไหมมีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมมีเงินช่องทางไหนเข้ามาบ้างนะคะเรามาให้ไพ่ยิปซีเป็นตัวชี้แนวทางกันนะคะพี่น้องค่ะน่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นสำหรับพี่น้องชาวราศีกรกฎไพ่ประจำราศีคือ The Chariot นะคะไพ่หมายเลขเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นใครจะยึดเอาเป็นเลขนำโชคเลขเจ็ดนะคะก็ได้ก็ไม่ได้ว่านะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้คือไพ่ประจำชาวราศีกรกฎนะคะคือไพ่หมายเลขเจ็ดนั่นเองและในงวดที่สิบหกนี้นะคะป้าหมอขออนุญาตจับไพ่แทนพี่น้องชาวราศีกรกฎจำนวนห้าใบนะคะเพื่อชี้แนวทางกันว่าเราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มากน้อยแค่ไหนและแนวทางนะคะตัวเลขมามาทางไหนบ้างนะคะเรามาดูกันนะคะเอาละนะคะใบแรกก็ขึ้นสิบ สิบไม้เท้าแล้วใบที่สองก็คือหนึ่งไม้เท้านะคะขึ้นไม้เท้าเนี่ยก็บอกว่างานนะคะเงินมาจากงานเป็นหลักละค่ะเงินมาจากงานเป็นหลักละค่ะนี่เห็นไหมคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะถูกรางวัลอยากจะถูกหวยรวยเบอร์กับเขาบ้างนะพี่น้องชาวราศีกรกฎบอกนะเกิดความเซ็งมากแล้วนะคะอ่าขึ้นไพ่ประจำราศีอีกต่างหากค่ะพี่น้องค่ะขึ้นไพ่ประจำราศีอีกต่างหากนะถึงแม้จะยังไม่มีเหรียญนะคะแต่ขึ้นไพ่ประจำราศีนั้นเนี่ยพ่อหมออนุญาตให้พี่น้องชาวราศีกรกฎเสี่ยงได้นะคะเที่ยวนี้นะ <laughs> นะคะแล้วก็อย่าลืมหมายเลขเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะนะขึ้นย้ำๆเลยค่ะพี่น้องชาวราศีกรกฎแต่จริงๆแล้วเงินนั้นเนี่ยเขาบอกว่าได้มาจากโปรเจกต์งานมากกว่านะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเงินที่ทำด้วยความเหน็ดเหนื่อย นะได้น้อยน้อยเหลือเกินพี่น้องชาวราศีกรกฎบอกนะคะต้องเหนื่อยหนักต้องเหงื่อไหลใครย้อยว่าอย่างนั้นนะถึงจะได้เงินมานะแล้วเวลา เวลา <laughs> ได้เงินก็เหมือนกับได้เศษเงินก็อยากที่จะนะคะถูกรางวัลใหญ่ๆว่าอย่างนั้นนะ <laughs> นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยขึ้นไพ่ประจำราศีเลยนะคะพี่น้องชาวราศีกรกฎขาป้าหมออนุญาตให้เสี่ยงได้นะคะเที่ยวนี้นะเออว่าอย่างนั้นกันเลยค่ะอ่าทีนี้เรามาดูว่าเลขนำโชคเนี่ยมาจากไหนนะคะอันที่หนึ่งเลยค่ะพี่น้องคะเลขนำโชคมาจากพาหนะของเราไงคะนี่ชาลิออตนะคะเลขพาหนะของเรานะคะเลขทะเบียนนี่ทะเบียนรถนะคะคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ไกด์ไลน์ที่สองนะคะเอ่อถ้า เอ่อก่อนหน้านี้นะคะหรือเอ่อต่อไปนี้ที่เราจะนะคะซื้อรางวัลเนี่ยนะคะพี่น้องชาวราศีกรกฎเดินไปทางไหนแล้วถ้าเจอคนที่ขายลอตเตอรี่นะคะยื่นลอตเตอรี่มาให้เราบอกว่าช่วยหน่อยอุดหนุนหน่อยเลขไหนดีคะเลขรวยค่ะอะไรเงี้ยนะต้องซื้อนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะเขามายัดเยียด โชคลาภให้กับพี่น้องนะเขามายัดเยียดโชคลาภให้กับพี่น้องนะเพราะฉะนั้นต้องเสี่ยงเอาไว้ต้องซื้อเอาไว้นะคะพี่น้องนะเขามอบโชคลาภให้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสอง guideline ได้เลยค่ะก็คือเป็นเลขนะคะทะเบียนรถของเรานะคะแล้วก็เลขที่มีคนมอบให้นะคะหรือถูกรางวัลแบบฟุกๆนะคะ <laughs> แล้วก็อีก guideline หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะต้องออกไปซื้อนอกสถานที่นะคะก็คือออกนอกบ้านไปหน่อยนึงแน่ว่าอย่างนั้นนะเออออกนอกบ้านออกต่างจังหวัดได้จะดีนะคะไปซื้อลอตเตอรี่โดยเฉพาะ <laughs> ว่าอย่างนั้นหรือมีคนส่งข่าวตัวเลขมาให้เรานะคะสำหรับพี่น้องชาวราศีกรกฎนะคะยึดเป็นแนวทางดูนะคะเที่ยวนี้นะป้าหมอลงคลิปนี้หลายวันอยู่นะเพราะนั้นไปหาลอตเตอรี่ตามที่เรานะคะ guideline ตามที่ไพ่ guideline ได้เลยค่ะพี่น้องชาวราศีกรกฎค่ะ เอาละค่ะคราวนี้เรามาดูนะคะว่าเลขนะคะหน้าไพ่นะคะให้เลขอะไรพี่น้องเนี่ยเป็นแนวทางน่าจะเอาหรือไม่เอาก็ไม่ได้ว่านะคะแต่ว่าไพ่ค่อนข้างที่จะแม่นอยู่นะคะพี่น้องนะเอาละมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์นะคะมีเลขสี่แล้วก็มีเลขเจ็ดนะคะหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดนะคะแล้วก็ระวังหมายเลขสามค่ะหนึ่งศูนย์ สี่เจ็ดนะคะระวังหมายเลขสามนะคะพี่น้องค่ะเนาะเออนะถ้าใครรักสามนะคะก็ใส่สามไปเอาตัวอื่นออกก็แล้วแต่ไม่ได้ว่านะคะแต่ต้องบอกให้หมดนะไพ่ให้มาหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดหกเออโทษนะคะหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดสามนะคะพี่น้องชาวราศีกรกฎหน้าวันนี้ป้าหมอขอให้พี่น้องเฮงเฮงรวยรวยนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูพี่น้องชาวราศีสิงห์บ้างนะคะพี่น้องขานะงวดที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้พี่น้องจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มากน้อยแค่ไหนได้ประมาณไหนหรือไม่ควรเสี่ยงหรือควรที่จะเสี่ยงนะคะให้ไพ่ยิปซีเป็นผู้ชี้แนวทางนะคะหรือได้เงินมาจากทางไหนนะคะ guideline ว่ายังไงนะคะอ่า โดยนะคะพี่น้องชาวราศีสิงห์นั้นเนี่ยก็บอกว่ามีไพ่ประจำราศีก็คือไพ่สตริงนะคะพี่น้องขาหน้าผู้หญิงแกร่งนั่นเองนะคะอ่าเป็นไพ่หมายเลขแปดนะคะจริงๆใครจะยึดเอาหมายเลขนำโชคเนี่ยก็คือหมายเลขแปดก็ได้นะพี่น้องชาวราศีสิงห์เนาะหรือใครไม่ยึดไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ไพ่ประจำราศีสิงห์นั้นเนี่ยก็คือนะคะไพ่สตริงคือผู้หญิงแกร่งไพ่หมายเลขแปดนั่นเองนะคะหมายเลขราหูนั่นเองค่ะอ่ะในงวดที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะพี่น้องชาวราศีสิงห์ป้าหมอขออนุญาตจับไพ่แทนจำนวนห้าใบค่ะเที่ยวนี้เนาะดูว่านะคะอ่าแนวทางบอกว่ายังไงบ้างนะคะอ่ามาสวยค่ะนะไพ่ตัวตนขึ้นสี่ สี่ไม้เท้านะคะเออนะไพ่ใบที่สองนะขึ้น Tower อ่ามาเฉยละนะคะมาเฉยละนะอ่าแล้วก็ขึ้น Wheel of Fortune นะคะ อ่านะไพ่ใหญ่สองใบแล้วนะถึงแม้ว่ามันจะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เจ็ดเหรียญนะคะเจ็ดเหรียญอ่ามีเหรียญเข้ามาแล้วล่ะพี่น้องชาวราศีสิงห์มีโอกาสแล้วก็แปดเหรียญอีกต่างหากค่ะพี่น้องค่ะ แปดเหรียญอีกต่างหากค่ะพี่น้องค่ะนี่ <laughs> คืออย่างนี้เลยนะคะเอาละค่ะนะอย่างนี้อนุญาตให้เสี่ยงได้ค่ะพี่น้องค่ะอนุญาตให้เสี่ยงได้นะคะเพราะว่ามันมีไพ่เหรียญอยู่แต่ว่าป้าหมอจะอ่านไพ่ในลักษณะว่านะคะเออเป็น guideline ไปก็แล้วกันนะคะบอกว่าพี่น้องชาวราศีสิงห์นะคะเออพี่น้องชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะเวลาซื้อนะคะงวดต่อไปนี้เนี่ยนะคะก็ต้องอย่าปิดบังคนในครอบครัวนะ <laughs> ถ้าใครเป็นผู้หญิงก็อย่าปิดบังสามีนะคะถ้าใครเป็นผู้ชายก็อย่าปิดบังเมียนะคะ <laughs> นะคะเพราะไม่งั้นแล้วเกิดเขารู้ขึ้นมาแล้วบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังได้นะคะนี่ก็บอกว่าเที่ยวนี้นะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นเนี่ยต้องรักสามัคคีกันนะคะ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะนะ <laughs> เอาละค่ะอันนี้นะคะเอ่อคุยสนุกสนุกเล่นๆนะพี่น้องชาวราศีสิงห์เอาละทำนายละค่ะอนุญาตไอเสียงแล้วเนี่ยนะคะมีเงินเข้ามาแน่นะคะทุกช่องทางละนะเงินที่อาจจะลงทุนอะไรเอาไว้นะคะแล้วยังไม่ได้เห็นเม็ดเงินนี้ก็ก็มีแล้วในวันที่สิบหกนี้นะคะและก็มีโชคมีลาภเข้ามาหมุนพลิกเข้ามานะคะโชคลาภนะหนักๆเลยว่าอย่างนั้นนะคะเอาอย่างนั้นกันเลยค่ะอ่ะ guideline นะคะบอกว่า เลขนำโชคมาจากไหนแน่นอนละค่ะเป็นเลขที่นะคะที่อยู่อาศัยของเราเป็นเลขที่บ้านนะคะและก็ใน ในขณะที่พี่น้องชาวราศีสิงห์นะคะบอกว่า ถ้าเราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นเนี่ยนะนอกจากเลขที่บ้านแล้วนะคะ guideline ที่สองก็คือถ้าเราเอ่อเคยเสียคนในบ้านนะคะคนในบ้านนะคะอืมเลขอายุเขาก็ได้นะคะหรือเราเคยซ่อมอะไร ของเสียหายในบ้านนะคะจำนวนกี่บาทอันนี้ guideline นะคะพี่น้องค่ะนะเอาตัวเลขนั้นเข้ามานะคะนี่ guideline อ่าและก็เป็นตัวเลขที่เคยถูกนะของพี่น้องชาวราศีสิงห์ที่เคยถูกนะคะก็จะหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเออนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไพ่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องนะเออต้องบอกว่าพี่น้องชาวราศีสิงห์ไม่พลาดเนาะมีโชคมีลาภเข้ามาแน่นะถ้าเป็นแบบนี้นะคะอืม สาธุเลยค่ะอ่ะ ต่อไปเลขนำโชคนะคะหน้าไพ่ให้เลขอะไรนะคะหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะเผื่อพี่น้องนำเป็นแนวทางได้นะคะอืมมีป้าหมอขอเลือกให้ก็แล้วกันนะคะป้าหมอจะเอานะคะป้าหมอจะเอาสองเอ่อสามสามใบจะเอาสามใบนะคะป้าหมอจะเอาสามใบนะคะพี่น้องคะนะมีเลข สี่ มีเลขศูนย์มีเลขเจ็ดแล้วก็มีเลขแปดนะคะเลขประจำราศีนะมีสี่ ศูนย์ เจ็ด แปดนะคะพี่น้องชาวราศีสิงห์ขอให้เฮงๆค่ะงวดนี้นะคะ เอาละคราวนี้มาดูพี่น้องชาวราศีกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกันนั้นเนี่ยในงวดที่สิบหกนะคะกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบ ห้า นี้นะคะเป็นเดือนประจำวันเกิดเนี่ยนะคะเป็นเดือนเกิดของพี่น้องชาวราศีกันเนี่ยนะคะเออจะมีโชคลาภกับเขาไหมเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะคะมาดูเป็นแนวทางกันค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เขาบอกว่านะไพ่ประจำราศีของพี่น้องชาวราศีกันนั้นเนี่ยก็คือไพ่ The Hermit นะคะ The Hermit นะคะก็คือไพ่พระฤาษีนั่นเองนะคะหรือไพ่หมายเลขเก้านั่นเองนะเออหมายเลขเก้าเนี่ยพอดูแล้วเนี่ยเก้าเนี่ยมีโชคลาภได้นะคะพี่น้องค่ะหรือใครจะเอาเป็นเลขนำโชคก็ได้นะคะคือเลขเก้านั่นเองค่ะพี่น้องชาวราศีกันค่ะอ่ะแต่เรามาดูว่าไพ่ยิปซีนั้นเนี่ยชี้แนวทางนะงวดนี้พี่น้องนะคะจะมีโชคมีลาภไหมมาดูกันป้าหมอขออนุญาตจับไพ่แทนจำนวนนะคะห้าใบด้วยกันค่ะอ่ะขึ้นไพ่ตัวตนนะคะติดดาบแล้วค่ะพี่น้องคะดูไม่สวยละนะเที่ยวนี้นะติดดาบละได้แปดดาบนะคะแล้วก็นะขึ้นคิงนะคะ คิงถือถ้วยนะคะนี่นะใบต่อไปนะคะมีห้าเหรียญนะพี่น้องขาไม่เด่นไม่สวยนะถ้าจะหยุดสักงวดหนึ่งก็ยังดีอ่าก็จะดีนะคะอ่ะแต่ยังไงแล้วใบที่สี่ก็ยังมีเม็ดเงินเข้ามาละค่ะพี่น้องค่ะยังมีเม็ดเงินเข้ามานะคะอ่ะเสี่ยงได้นะคะแต่ว่าก็ต้องดูกำลังนะคะพี่น้องค่ะนะถึงได้ได้เข้ามาแต่ว่ามันอาจจะไม่มากมายอะไรนะคะพี่น้องนะต้องคำนวณดีๆเนาะแต่อนุญาตให้เสี่ยงกันแล้วกันค่ะพี่น้องชาวราศีกันนะคะเอาอย่างนี้เนาะดูว่าติดดาบอึดอัดนะคะเออเที่ยวนี้เนี่ยไพ่เขาชี้มาว่าถ้าจะเสี่ยงก็อย่าให้ตัวเองเป็นทุกขลาภนะคะอย่าให้ติดดาบนะคะพี่น้องคะดูกำลังด้วยนะเห็นไหมยิ่งเสี่ยงเยอะนะคะเออพอถูกมันก็เหมือนกับไม่ถูกอะไรประมาณนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะเห็นไหมนะคะมีห้าเหรียญขึ้น แล้วก็เหมือนกับทุกขลาภยังไงก็ไม่รู้นะคะได้เงินเข้ามาแน่แต่ก็ต้องเสียเงินน่ะว่างั้นนะอัศวินเหรียญนะนะเสียเงินไปกับการซ่อมรถซ่อมราอะไรเงี้ยประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องชาวราศีกันแต่ไม่เป็นไรให้ได้มาเถอะค่ะนะให้ได้มาเถอะนะในงวดนี้เอาว่าอย่างนั้นนะยังไงแล้วก็อนุญาตให้เสี่ยงนะคะแต่ว่าก็อย่าหนักนะคะว่าอย่างนั้นเนาะน้อยๆเนาะเออน้อยๆนะคะพี่น้องค่ะนะเอออ่าทีนี้ guideline นะคะบอกว่าตัวเลขมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขมาจากพาหนะของเราค่ะพี่น้องค่ะเนาะเป็นตัวเลขพาหนะของเรานะคะอืม guideline ที่หนึ่งถ้าเกิดว่าพาหนะของเรารถราเราก่อนหน้านี้ซ่อมเขาน่ะทะเบียนรถล่ะค่ะหรือซ่อมจำนวนกี่บาทเอ้าใส่ไปตัวเลขนั้น <laughs> ว่าอย่างนั้นเลยค่ะพี่น้องชาวราศีกันนะคะและก็ และก็นะคะอีก guideline หนึ่งก็คือเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานะคะเลขที่เรานะประจำตัวของเราเลยเนี่ยแปดตับนี่คือติดตัวเราเลยอะค่ะพี่น้องค่ะนะคือเลขอะไรอะเลขอายุอะไรยกตัวอย่างนะคะพี่น้องค่ะสอง guideline ค่ะนะคะไม่ต้องหลายตัวเลขหรอกนะคะแต่นะคะเออแต่เลขหน้าไพ่ก็ต้องบอกค่ะพี่น้องค่ะเที่ยวนี้เลขหน้าไพ่ก็ต้องบอกค่ะนะเพราะฉะนั้นเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะเที่ยวนี้พี่น้องชาวราศีกันคะมีเลขแปดนะคะมีเลขห้านะคะแล้วก็มีเลข สี่ขอโทษนะคะ มีเลขแปดมีเลขห้ามีเลขหกนะคะแล้วก็เลขประจำราศีให้ไปอีกตัวนึงคือเลขเก้าค่ะ แปดห้าหกเก้าค่ะพี่น้องชาวราศีกันค่ะขอให้พี่น้องชาวราศีกันเฮงๆเลยนะคะงวดนี้นะคะ โอเคค่ะ